มาเก็บดักแด้ขี้เหล็กนำกันค่ะพี่น้องอ่าจัดการเลยค่ะคุณแม่ เบิ่งค่ะเต็มต้นไปเบิดเลยพี่น้อง
หลาย แล้วมันจะกิน
โอ้ เต็มเลยค่ะน้อง ว่ามันจะเป็นพันๆตัวมันสิค่ะต้นเดียว เฮ็ดหยังกินแน่แม่
อีขั่ว
คั่ว
ทอด
ทอดติ ของแซ่บนะคะ
ถอดใส่เกลือแสบๆอยู่มาหน่อย
โลหนึ่งว่ามันสิสามสี่ร้อยติพี่ไก่
แม่นๆราคาดีดีเลย
มาเก็บครับพี่ไก่ Channel ครับพี่น้อง
เบิ่งไงล่ะพี่น้อง ว่าก็ว่าผล ที่จะโตบวม
โอ้ อยู่นำกันสามตัวสี่ตัวเลยพี่น้อง
ใช้บ่ไหวดอก
คน
สาย อะไรก็บ่รู้
ถือใจคุณแม่เป็นยังนะคะ เฮ้ยนี่แม่นี่แม่ กว่า เฮ้ย
ที่ทางนี้ต้นนั้นขี้เหล็กหลายบ่
เยอะแยะเลย
ว่าหลายปานใดเดะมันต้นขี้เหล็กแต่ว่ามันมันเฒ่าแล้วทั้งนี้
สู่ต้นน้อยบ่ได้
โอ้หอยเต็มเลยแม่ ว่า ถ่ายมาผากพี่ผากน้องครับผู้ลางคนก็บ่เคยเห็นเด้พี่น้อง ของแซ่บของแซ่บค่ะของแซ่บ กินหอมหอมคือจังดักแด้บ้านเฮานี่ครับพี่น้อง โทษนะแม่โอ้ย เฮ้ยเบิ่งภูมินี่พี่น้อง สุดยอดเลย ดักแด้ขี้เหล็กนะคะ เฮ้ยนอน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 เนี่ยค่ะว่ามันสิเข้าฟัก
ผู้ที่คันมุ้ยเพิ่นอยู่สูงอยู่อะไรเพิ่นสิห่านเอาเทิงกลางกันเด้เด้แบบเพิ่นเฮ็ด
แม่น
ตัดเอาเลย
เพิ่นหูดใบใส่ถุงปุ๋ยไปเก็บอยู่บ้าน
อืม
อืม
เก็บ เป็นดอกไม้
ขึ้นต้นไม้เพิ่นอยู่หน้าบ้านนะพี่น้อง <laughs> ต้นผักขี้เหล็กจนว่าบ่เหลือกันเดี๋ยวดูสิพาไปเบิ่งต้นผักขี้เหล็ก โอ้งานนี้แหม
อ๋อเฮียเราก็พี่พี่น้อง
ว่าน่ะงามครับ
ไหล
โอ้ว่าน่ะ
ไหล
นี่ต้นผักขี้เหล็กที่เพิ่นขึ้นครับพี่น้องเบิ่งใบบ่เหลือเลยค่ะเหลือแต่ก้านพี่น้อง หอยเต็มต้นอยู่เด้อค่ะก็มีอยู่เด้อยู่ต้น ต้นขี้เหล็กก็มีค่ะ บ่นี่หอยระยงระยางอยู่นี่พี่น้องแต่ว่าด้านนี้มันแก่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นดักแด้ขี้เหล็กที่เฮาเก็บได้ในมื้อนี้ค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ มีแต่โตงามเลยค่ะพี่น้อง เอาไปขัวนะคะแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง